สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็ลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ ด้วยสูตรธรรมชาติค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็หาส่วนผสมและก็วัสดุการทำนะคะ ได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนได้ลองทำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรู้ว่าผิวเราค่ะ จะขาวแล้วก็เนียนกระจ่างใสขึ้นแบบธรรมชาติเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำเป็นประจำนะคะ เรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ หรือใครที่มีผิวไหม้จากแสงแดดนะคะ จะค่อยๆจางและลดลงด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ แม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักนะคะ วันนี้นะคะแม่นายจะใช้เป็นยาคูนะคะ เพราะว่ายาคูมีวิตามินซีและก็แลคโตบาซิลลัสแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีกรด AHA นะคะ ช่วยการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มขึ้นด้วยนะคะสำหรับผงทานาคาตัวนี้นะคะ จะเป็นผงทานาคา 100% นะคะ เป็นสมุนไพรยอดฮิตที่ใช้นำมาบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดความมันส่วนเกินลดริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็ลดฝ้ากระและจุดด่างดำแล้วก็เขายังช่วยป้องกันรังสี UV ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดฝ้าด้วยนะคะ สมุนไพรอีกตัวที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะขมิ้นชัน 100% นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบผงนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยปรับสภาพเซลล์ผิวให้ขาวกระจ่างใส แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ ลดการอักเสบของสิวนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวอักเสบสิวหนองอะค่ะ ตัวขมิ้นชันนะคะ เขาจะช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีเลยนะคะ สำหรับ2ตัวนี้นะคะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าตรงคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแม่นายจะทิ้งไว้ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อได้นะคะตัวแรกนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคา 100% นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้ว่าตัวผงทานาคาค่ะ จะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับการบำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ รอบนี้นะคะเราจะใช้เป็นผงทานาคาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะใช้เป็นตัวผงขมิ้นชันประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปผิวมันจะอมเหลืองนะคะสำหรับนมเปรี้ยวยาคูนะคะ เราจะใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้นะคะ เข้ากันค่ะถ้ามันเหนียวเกินไปก็สามารถเติมนมเปรี้ยวลงไปได้นิดหน่อยนะคะค่อยๆเติมลงไปนะคะอย่าเติมเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหลวนะคะให้ได้เนื้อประมาณนี้นะคะวิธีการใช้นะคะเพื่อนๆได้ครีมที่เรามาร์กเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามามาร์กกันนะคะ สามารถทามาร์กลงบนผิวได้เลยนะคะมันจะหอมหอมกลิ่นสมุนไพรหน่อยนะคะ ซึ่งสมุนไพรอะค่ะที่เขาบดเป็นผงละเอียดเรียบร้อยแล้วเขาจะไม่บาดผิวนะคะจะแบบบำรุงผิวได้ดีนะคะผิวเราจะได้แบบนำมาใช้ได้ดีนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะตรงไหนที่มีฝ้ากระและจุดด่างดำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะสามารถเน้นพอกตรงนั้นไว้ได้นะคะเพราะว่าตัวผงทานาคาค่ะเขาจะช่วยบำรุงผิวตรงส่วนนั้นนะคะให้ขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะค่อยๆช่วยลดเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่หาซื้อผงทานาคาแล้วก็ผงขมิ้นไม่ได้นะคะเดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อสมุนไพร 100% แบบผงนะคะไม่บาดผิวแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะเดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาร์คทิ้งไว้อย่างนี้นะคะมาร์คทิ้งไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะสามารถล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าหรือสบู่ของเพื่อนๆได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูผิวหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าผิวเราอะค่ะจะเนียนขาวกระจ่างใสประมาณไหนนะคะเดี๋ยวแม่นายจะมารีวิวให้ดูค่ะ หลังจากมาร์คทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะแม่นายก็ได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะจะมีความแบบเนียนนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ดูผิวแบบ มีความ กระจ่างใสขึ้นนะคะผิวอะดูว่า ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะแม่นายแนะนำให้ทำประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อนๆอย่าทำบ่อยเกินไปนะคะเพราะว่ามันเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะถ้าเราผลัดเซลล์ผิวที่บ่อยเกินไปผิวเราก็จะบางนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกๆวันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะไม่ให้ผิวเราอะค่ะหมองคล้ำนะคะไม่ให้เกิดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่หาซื้อตัวผงสมุนไพรไม่ได้นะคะเพราะว่าคลิปก่อนๆนะคะมีเพื่อนๆทักถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าผงสมุนไพรอะค่ะซื้อที่ไหนหาซื้อได้ยังไงนะคะเดี๋ยวแม่นายจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะให้เพื่อนๆไปกดสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ